ถามตอบทุกข้อสงสัย BY ดรยศวัฒน์ ECOSYTEM คืออะไร ไปฟังคำตอบกันเลยครับ
ECOSYTEM แปลตรงตัวคือระบบนิเวศทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในเศรษฐกิจทั่วทั้งโลกนะครับ ก็คือ ECOSYTEM คือการทำให้เงินเนี่ยหมุนอยู่ในระบบเดียวกัน เมื่อเงินหมุนได้รอบมากขึ้นเนี่ยจะทำให้ทุกๆคนที่อยู่ใน ECOSYTEM เนี่ยมีความสุขแล้วก็ได้รับประโยชน์ร่วมกัน ผมจะยกตัวอย่างนะครับ เป็นนิทานเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ นิทานมีอยู่ว่าในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับ มีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งนะครับ มีวันหนึ่งเศรษฐีเข้ามาในหมู่บ้านนั้น แล้วก็อยากจะพักโรงแรมก็เลยเข้าไปที่โรงแรม เข้าไปติดต่อเจ้าของโรงแรมบอกว่าจะขอดูห้องหน่อยนะครับ เจ้าของโรงแรมบอกว่าโอเคนะครับ แต่อยากให้เศรษฐีวางเงินมัดจำเอาไว้ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่พาเศรษฐีขึ้นไปดูห้องเมื่อเจ้าของโรงแรมได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็รีบวิ่งไปหาเขียงหมูที่ตัวเองไปเอาหมูมาใช้แต่ยังไม่ได้ชำระเงิน ก็เอา หนึ่งพัน บาทชำระเงินให้กับเขียงหมู เขียงหมูได้รับ หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยนะครับ รีบวิ่งเอา หนึ่งพัน นั้นไปที่เล้าหมูที่ตัวเองไปเอาหมูมาเชือดนะครับ แต่ยังไม่ได้ชำระก็ชำระค่าหมูนะครับ เจ้าของฟาร์มหมูได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทก็เลยรีบวิ่งไปที่บริษัททัวร์ที่ตัวเองเคยไปใช้บริการแต่ยังไม่ได้ชำระเงิน ก็ชำระเงินค่าทัวร์ บริษัททัวร์ได้รับ หนึ่งพัน บาท วิ่งกลับมาที่โรงแรมเนื่องจากติดค่าห้องเอาไว้ ก็ชำระค่าห้อง หนึ่งพัน บาท พอชำระค่าห้อง หนึ่งพัน บาทเรียบร้อยเศรษฐีเดินลงมา บอกว่าห้องไม่โอเค ไม่พอใจขอเงินมัดจำคืน เศรษฐีก็เลยเอาเงินมัดจำคืนจากเจ้าของโรงแรม หนึ่งพัน บาทแล้วเดินออกไป ทุกท่านมองเห็นอะไรไหมครับ ทุกท่านว่าทุกคนที่อยู่ในวงจรนี้มีความสุขไหม ทุกคนมีความสุขเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเขาได้รับการเคลียร์หนี้หมดเลย เพียงแต่เงินเข้าแล้วหมุนแล้วก็ออกไป ทุกคนเคลียร์หนี้หมดเลย นี่แหละครับคือตัวอย่างของ ECOSYTEM ศรีวิไลกำลังทำสิ่งนั้น คือการสร้างระบบให้เงินหมุนอยู่ในระบบ การแค่เงินหมุนอย่างเดียวนะครับ ทุกคนก็มีความสุขแล้ว เรากำลังทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นครับ